เก้าเกริกพลแฉเละเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังประกาศยื่นข้อเสนอให้หนึ่งล้านบาทแต่โดนปฏิเสธแท้จริงแล้วโดนแฉจับโป๊ะนะครับโกหกซ้ำซาก เก้าเกริกพลนะครับได้ตอบว่านะครับตามที่มีข่าวว่าพี่เจนนี่เสนอเงินให้ผมหนึ่งล้านบาทแต่ผมไม่ยอมรับไว้จนทำให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ผมในทำนองเสียหายว่าผมเห็นแก่เงินผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงครับในประเด็นนี้ผมไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงจากพี่เจนนี่เลย พี่เจนนี่เคยส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊ก แต่ผมไม่ได้เปิดอ่านเพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วควรให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทนดีกว่าครับ ในการเจรจาแม่ของผมได้มอบหมายให้พี่ทนายเจมส์เป็นตัวแทนซึ่งก็มีคนกลางเข้าไปเจรจาให้ตอนแรกคนกลางเสนอตัวเลขมา สามแสน บาทนะครับและต่อมาเนี่ยก็มาเสนอให้ ห้าแสน บาทนะครับพร้อมทิ้งท้ายว่าถ้าเพิ่มไปหนึ่งล้านจะจบไหมจะไปคุยกับพี่เจนนี่ให้แต่คนกลางก็เงียบไปจนพี่ทนายเจมส์และทีมงานเนี่ยได้ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับตามที่เป็นข่าวส่วนประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่าผมเรียกเงินสามล้านบาทขออธิบายว่าเป็นการตอบคำถามของพี่นักข่าวซึ่งในการสัมภาษณ์พี่นักข่าวเนี่ยถามว่านะถ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยจะเรียกร้องเท่าไหร่นะครับพี่ทนายเจมส์เนี่ยตอบไปว่าเรียกประมาณสามล้านบาทนะครับโดยประมาณจากรายได้ที่ผมเคยได้รับจาก YouTube ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับและพี่ทนายเนี่ยจะออกหมายเรียกและเอกสารแสดงรายได้จากสรรพากรนะครับเพื่อให้ทราบรายได้ที่แท้จริงที่เกิดจากมิวสิกวิดีโอเพลงแต่ละเพลงนะครับเพื่อเป็นการต่อรองหรือฟ้องคดีต่อไปนะครับเรื่องราวเนี่ยทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะถ้าเราคุยกันด้วยความจริง และนี่คือคำโพสต์โต้ตอบกลับมานะสำหรับน้องเก้าเกริกพลนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน